ค่ะนี่คือผลงานของเราบักม่วงกวน
มันสิพลิกได้บ่ อันว่าหันมันพลิกง่าย
อันนี้มันจะได้หรือเปล่า
เอาอีก
อันนี้คือการขั้นตอนอะไรการพลิก กลับด้านติ เขาเรียกว่าอะไร
พลิกกลับด้าน สิพลิกได้บ่ว่างั้นอันนี้มันเป็นเปียกๆเนาะ
ลอกคราบ ว้าว
เดี๋ยวมันไปก่อน มันเป็นจั่ง อันนี้เฮ็ดยากกว่าอันว่าหัน อันว่าหันเฮ็ดง่ายอยู่ มันบ่ออก ของนี่มันคือบ่ออก คืออะไรเจ๊
อืม คือหนังงัวเนาะ <laughs> ว้าว
เอาไว้เด้อเจ๊
อืม เบาๆ เนี่ยทางนี้บ่ออกนำ พยายามมัน ดึง เออ
เอาออกมาก่อนพี่ บ่อันเอามาปูคือเก่าเนี่ย เออ
เดี๋ยว
แล้วก็ปีนบึ๊บ
ปีนทาง
เฮ็ดก็บ่ตรง มันบ่เห็นคน
อืม
<laughs>
มันบ่ได้แห้งเลยล่ะหม้องหั้นคันพอมันเป็นจั่งซี้ มันเป็นลักษณะนี้ หนึ่งสองสามเต็มลงไปเลย เออนั่นล่ะ ก็ซั้นบ่ได้
มีฮอดหนึ่งสองสาม
เอาอีหลีหั้นเราแทกมัน